ว้าย <laughs> เฮ้ยไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว โอเคครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NAYTOUCH นะครับวันนี้ พี่ก็จะมา ยิงหัวโชว์แบบสัก10หัว4หัวเอ้ย10 20หัวนะครับโอเคเรามาเข้าเกมกันเลยดีกว่ามันจะเป็นยังไง ว่าแล้วก็กดเริ่มเกมกันเลย เอ้าเฮ้ย พระเจ้าจอร์จมันยอดมากสงสัย GM เห็นว่าพี่เล่นโหดเกินนะครับตรวจสอบสิ่งผิดปกติ <laughs> ตรวจสอบสิ่งผิดปกติบัญชีของคุณถูกระงับชั่วคราวนะครับเอ้ยถูกระงับไม่มีคำว่าชั่วคราว ผมได้ทำการแจ้งไปประมาณ6รอบแล้วนะครับเขาส่งมาเหมือนเดิมนะครับบอกว่าผมใช้โปรแกรมเล่น โปรแกรมโกงนะครับบอกว่าใช้โปรแกรมแบบโปรแกรมช่วยเล่นเนาะทั้งที่แบบ GM อ่ะก็เล่นก็ใช้โปรแกรมนี้เล่นนะครับแล้วก็สตรีมเมอร์คนทั่วไปก็ใช้โปรแกรมนี้เล่นด้วยเนาะ ผมเลยงงไงอยู่เฉยมาแบนเหมือนพี่เล่นโหดมากอะนะ สงสัย GM คงจะกลัวแหละ วันนี้อ่ะพี่ก็รู้สึกแบบช้ำใจเนาะ โดนแบนนะ โดนระงับรหัสอะใครจะไม่ช้ำใจ เป็นไรปากกูเป็นไรปากกูเป็นไรไหม โดนระงับรหัสนะครับใครจะไม่ช้ำใจแล้วเนาะโอเควันนี้เดี๋ยวพี่จะมา ทุกคนคงจะรู้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าพี่ก็คงจะต้องเอาขึ้นปกอยู่แล้วเนาะแต่ว่าวันนี้พี่จะมา พับดูเองครับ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  ทันหรือเปล่าครับทันหรือเปล่าไม่ทันนะครับโอเคเดี๋ยวพี่ขึ้นให้ดู ปึ๊บ โอเคใช่แล้วพี่จะมาแจก บัตรการีน่า1ใบนะครับไม่บอกจำนวนราคาไปเติมเอาเองนะครับใครมาก่อนได้ก่อนนะครับใครมาช้าก็อดไปนะครับ เป็นไง เขาเรียกว่า ID โดนระงับ ID โดนระงับ ID โดนระงับยังมีน้ำใจต่อ FC ทุกคนเลยนะครับ ทำไมพูดช้าๆวะจุ๊บ โอเคครับใครทันก็ใส่ไปเลยนะครับแล้วก็ใครทันก็ไปเติมเลยนะครับ แล้วใครได้ก็ เม้นด้วยเม้นด้วยนะครับเดี๋ยวคนอื่นหาว่าพี่แจกไม่จริงโอเคไหม ต้องเม้นด้วยนะครับเม้นด้วย กดไลค์แล้วก็กดติดตาม ให้พี่ด้วยนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้พี่ก็ มาบอกแค่ว่า ID พี่โดนระงับอาจจะหายไปชั่วคราวนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ ใครชอบคลิปนี้หรือชอบคลิปแจกก็ ติดตามพี่ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ